ในปฏิโมกข์ พระองค์ตรัสว่า อธิจิตเต จะสัญโยโค อธิจิตเตนะจิตที่ ตั้งอยู่ในศีลอธิศีล อธิจิต อธิศีลสิกขา อธิ จิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขา อธิจิตเตจะอโยโค ตอนที่ว่าอธิจิตเตจะอโยโค ประกอบจิต อันนิ่งคือ จิตที่เป็นอธิศีล อธิจิตอธิปัญญา เราเดินจงกรมนะ ครั้งหนึ่ง อันเป็นอธิ ศีล ระมัดระวัง ความระมัดระวังนะ เป็นอธิศีล จิตแนบอยู่ ในการ เดิน รู้อยู่ว่าเดิน ตัวรู้นั้นเป็นอธิปัญญา เราแนบอยู่กับพองกับยุบ ระมัดระวังการพองการยุบ ของท้องนี่เป็นอธิศีล จิตแนบอยู่การพองการยุบ เมื่อพองจิตก็แนบไปอยู่กับพอง เวลายุบ ก็แนบไปอยู่กับยุบ การจิตที่แนบอยู่นะเป็นอธิ จิตอธิจิต แล้วมันจะรู้เกิด ความ จิตที่รู้ ขึ้นมา ความรู้ที่เกิดจากการอธิจิต ต่อไปนะเป็นอธิปัญญา อ่ามันมันศีลสมาธิปัญญาเกิดขึ้นในครั้ง เมื่อพองเมื่อยุบ เมื่อขวาเมื่อซ้าย พระไตรปิฎกรวมอยู่ที่ อธิศีลอธิจิตอธิปัญญารวมอยู่เนี่ย ทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ รวมอยู่ใน วินัยทั้งหมดเขาอยู่ในศีล พระสูตรทั้งหมดก็อยู่ในจิต อภิธรรมทั้งหมดอยู่ในปัญญา เมื่อศีลสมาธิปัญญาเกิดที่ใด พระไตรปิฎก รวม อยู่ใน คุณธรรม สัมปยุตตธรรมประกอบด้วย ธรรมทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เพราะฉะนั้นการเดิน การเดินข้างหนึ่งการพองหนอยุบหนอกันเนี่ย ยังศีลสมาธิปัญญา ให้บังเกิดขึ้นในตน เนี่ยแม้คุณค่าในการกำหนด อัตตาปีสัมปสโนสติมา อัตตาปีระมัดระวัง สัมปสโนรู้ตัวอัตตาปีสัมปสโน สติมากำหนด ตัว นอกจากจะ ความเพียรอันยิ่งอาทิ วิยะอันยิ่ง แล้วก็มีอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา พระไตรปิฎกทั้งหมดทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์รวมอยู่ที่ อธิศีลอธิจิตอธิปัญญาหมดเลย เพราะฉะนั้นการกำหนดครั้งครั้งหนึ่งนั้นมีความสำคัญมากและมีคุณค่านี้รวมซึ่งสมุนไพรทั้งหมด มีอยู่ที่ตรงนี้ มีความสำคัญมาก ที่จะได้บรรลุธรรมก็ มีอยู่ที่ตรงนี้ โพธิภคิยธรรมสามเจ็ดอยู่ สติปัฏฐานเจ็ดสมปัฏฐานสี่ทิปัฏฐีอินทรีย์ห้าพระโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญา ศีล อยู่ในรวมอยู่ทั้งมรรคมีองค์แปดก็รวมอยู่นี่ด้วย ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย รวมอยู่มรรคมรรคมีแปดก็รวมอยู่ด้วย โพธิภคิยธรรมสามเจ็ดก็รวมอยู่ด้วย มันเป็น ยาก้นหนึ่งที่มีความสำคัญมาก ที่ประกอบด้วย สมุนไพรอันพิเศษ จะหายทั้งโรค ภายนอกและภายใน ภายนอกนั้นคือโรคบางอย่างหาย ภายในนั้นคือกิเลส จะ ถึงที่สุดแห่งทุกข์ สิ้นไปแห่งอาสวะกิเลสทั้งปวง อยู่ที่ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญา อธิจิตเตจะอโยโคพุทธองค์ทรงสรุป ในโอวาทปฏิโมกข์ ว่า เป็นโอวาทที่สำคัญที่สุดอธิจิตเต จะอโยโค เอตังพุทธศาสนังนั่นแหละเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อไปนะ เราก็จะกราบสติปัฏฐานแล้วเราจะกราบ แล้วก็เดินแล้วก็กำหนดพองยุบได้สติปัฏฐานสี่กายเวทนา จิตธรรม ต่อไปนะบัดนี้